ฝากกดไลค์กดติดตามช่องหาเรื่องผี อี พี สอง อีกนะครับ สวัสดีครับวันนี้เราจะมาหาเรื่องผีอีกเช่นเคยนะครับ ตอนนี้ขอปรับกราฟิกก่อนกราฟิกหนาเกินนะครับ <coughs> โอเคนะครับ กลับมาอีกแล้วมาเกมเหมือนจะเริ่มละ ผมพร้อมที่จะเปิดกับผีแล้วนะ โอ้โห ผีตัวนี้มัน ไอ้ต่อยประจำวัดรังสิตนี่ว่า ไอ้เหี้ยกูติดบั๊ก กูขยับไม่ได้ กูขยับไม่ได้ เออ กูขยับไม่ได้เหี้ย เรียบร้อย กูจะตายไหม ไม่น่าตายนะ ขอให้กูไม่ตายเถอะไอ้ผีวะ มันบอกว่าเป็นขนมกรุบกรอบไปได้ยังไงเนี่ย มันไม่ใช่ขนมเลยนะ โอเค เรากลับมาที่หน้าล็อบบี้ละอือหือ มันบาดตาบาดใจเหลือเกิน ขอตัดภาพไปตอนที่โดนผีไล่ล่าเลยแล้วกัน อือหือ ผีตัวนี้มันบาดตาบาดใจเหลือเกิน เวลเจ็ดสามกับเวลแปดเนี่ย อืม มาดูดิว่าจะรอดหรือเปล่า อะไร cutscene อะไรเนี่ย โอเคนะ เข้าเกมมาละ หวังว่าจะไม่โดนผีกระทืบก่อน เปิดแสงอะเปิดแสงอะมา เราขลักวิ่งมาหาของก่อน ถ้ามันเข้าออกมาในประตูเนี่ย ไม่รู้ว่าจะอยู่หรือไป ตอนนี้กำลังเช็คของครับว่าแถวนี้มีของอะไรบ้างหรือเปล่า เฮ้ยสวัสดีเพื่อนทำอะไรอ่ะ ฉันกำลังค้นของอยู่อ่ะ โอเค ค้นค้นไปเลย ฉันไม่เกี่ยว โอ้โห กระโดด มันมาแล้ว ไอชิบหาย มันมาแล้วไอ้เหี้ย วิ่ง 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 จะตามกู มันตามกูอ่ะ เฮ้ย กูจะรอดไหมเนี่ย อย่าตามกู ไอ
Nice.
ไอชิบหาย เอ้ย กูตายอีกแล้ว กูตายคนแรกเลย มันเล่นแต่กูแหละไอ้ผีพวกนี้เนี่ย เกิดมาเล่นอีกตาหนึ่งก็แล้วกัน แต่ตานี้กูแพ้ก็ไม่รู้ว่าจะว่ายังไงละ มามา มาดูว่าจะโดนตบหรือเปล่า โอ้โห ขอตัดภาพไปตอนที่โดนผีแล้วกระทืบเลยละกัน มา กลับมาตอนที่จะโดนผีลงกระทืบหรือเปล่าเนี่ย ตอนนี้เรากำลังเดินตามหาเพื่อนนะ เพราะเราหาเพื่อนยังไม่เจอเลย เก็บของเก็บของก่อนเว้ย เก็บของก่อน ไอ้เหี้ย มันกินเพื่อนกู กูวิ่งไปเด้ วิ่งเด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 ระวังเพื่อน ระวังเพื่อน ระวังมึงก็ยังวิ่งไม่ได้นั่นอีกเนาะไอ้ควายเอ้ย มึงจะควายยังไงก็ไม่รู้เนี่ย ไอ้ห่า กูบอกแล้ว อย่าไปหาเรื่องผีมัน เดี๋ยวขอเร่งสปีดไปตอนที่เหลือ คนสุดท้ายคือผมนะ
ไหมฉันก็ไม่รู้ อีกกี่เดือนหรือจะอีกปี กี่หมื่นพันล้าน ความทรงจำที่มี ไม่เคยไม่คิดถึงเธอ อีกนานไหมฉันก็ไม่รู้ กี่หมื่นพันล้านความทรงจำที่มี ไม่เคยไม่คิดถึงเธอ ไหมฉันก็ไม่รู้ อีกกี่เดือนหรือจะอีกปี กี่หมื่นพันล้านความทรงจำที่มี
โอ้โห เหลือคนสุดท้ายละ สาธุเถอะขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์มาคุ้มครองกูเถอะตอนเนี้ย เสียวผีจะมาเสียวตูดจิ๊บหายเลย เอ้ย ขนลุกคักปูเอ้ยเนี่ย มาดูนะว่ากูจะโดนผีตุ๋ยหรือเปล่านะ เวลาก็จะหมดแล้ว ให้กูชนะเถอะไอ้ผี ให้กูชนะเถอะไอ้ผีเอ้ย กูอยากชนะ จังหวะนี้วิ่ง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 ดีวิ่งดีไม่เอวิ่งดีวิ่งดีวิ่งเฮ้ยเฮ้ยวิ่ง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 มันอ้อมมันอ้อมมันอ้อมวิ่งวิ่งวิ่งหนีวิ่งหนีชิบหายแล้วชิบหายแล้วชิบหายแล้วไอสัตว์ชิบหายแล้วไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยเหี้ยเหี้ยมามามาไอสัตว์มันมาไอ้เหี้ยรีบวิ่ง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 ไอสัตว์ไอสัตว์กูโดนมันตุยกูโดนมันตุยชิบ โอ้ไอสัตว์แม่งกูโดนมันเล่นอีกแล้วไอชิบหาย โอ้โห เล่นสกูเป็นขนมหวานเลย ทางนั้นก็ไอ้คุยเหี้ยกูโดนเล่นอีกแล้วตลอดเลย โอเคกูรู้ละว่ากูแพ้ผีไอสัตว์แม่งผีโคตรโหดไอ้เหี้ย เดี๋ยวผัดขอจบคลิปเพียงเท่านี้แล้วกันนะ เพราะว่ากูขี้เกียจเล่นต่อละกูแพ้ กูเศร้า